ชูมือ มือเดียวใครบอกคุณสองมือนะ จับตาดูที่มือสวยๆอันนี้เอาไว้ สาบานได้หรือว่ามือนะฮะ ดูมันจะเป็นไม้พายมากกว่านะฮะนี่ผมดูแล้ว จากกระพริบนะครับเป็นชุดพิเศษที่ฟิลิปมอบให้เรื่องของพลังจิตพลังลึกลับผมรู้ได้ไงคุณเลือกเลขสอง ไม่น่าเชื่อ คุณจะอึ้งยิ่งกว่านี้อีกคุณมองที่มือคุณ อาจารย์มโหรี
มองดีๆนะเดี๋ยวเหลือสี่
เห็นกับตาแบบนี้ ตบมือกับแขกรับเชิญฟิลิปอีกสักครั้งสิครับ ขอบคุณมากครับ อันนั้นใช่ไหม เซลนะ